สวัสดีค่ะ มาเจอกันค่ะกับคลิปนี้ มีอะไรที่จะบอกคุณได้บ้างนะ โอ้ย เปิดมาก็ เป็นอะไรที่ มีความ เจ็บปวดนะคะ เราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน ในขณะเดียวกันก็บอกว่าฉันเป็นของเธอเสมอนะ ไม่ว่าจะได้อยู่ใกล้ชิดกันหรือเปล่า ไม่ว่าจะได้อยู่ในวงจรชีวิตของกันหรือเปล่า แต่เขาเป็นของเราเสมอเขาบอกแบบนั้นนะคะ และตอกย้ำมาอีกใบหนึ่งค่ะคือ ฉันเห็นความดีในตัวเธอ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณหรืออยากจะพูดกับคุณในเวลานี้นะคะ ใครที่อยู่ในใจคุณ ขอดูพลังงานของคุณในวันนี้คลิปนี้ที่มาเจอ คลิปนี้ ซิสเห็นถึงการรอคอยแบบไม่พูดไม่จาแบบเงียบเชียบ เพราะว่ามีความเจ็บปวดใดๆอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาที่รู้สึกว่า เงียบๆกันอยู่ในเวลานี้นะ เพราะว่า มันเจ็บปวดแบบเหมือนกำลังอกกลัดน้อง หรือมันกำลังทรมานจนไม่มีคำพูดใดๆจะมาอธิบายหรือสาธยาย ความรู้สึกนี้หรือสถานการณ์ตอนนี้ได้นะคะซิสเซนได้ถึงความรู้สึกว่า มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะได้แต่รอให้เวลา บรรเทาหรือทุเลาเบาบาง อาการความเจ็บปวดตรงนี้นะคะ พลังงานของเขา ตอนนี้ หรืออาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ Vice versa นะคะ ซิรู้สึกถึงความ ไพ่ทุกใบกลับหัวนะ มันออกอาการของคนที่ รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอ รู้สึกว่าตัวเองไม่น่ารัก รู้สึกว่า เหมือนกับ พังนะคะ ในเวลานี้พัง รู้สึกพัง รู้สึกแย่ อาจจะแบบเครียดจัด หรือกำลังมีปัญหาเรื่องของ mentality problem นะคะ หรือมีปัญหาด้านสุขภาพจิต ด้านอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจนแบบ handle ไม่ได้ จัดการตัวเองไม่ได้ รู้สึกหนักไปหมดทุกอย่างจนอยากจะเททุกอย่าง ไม่อยากไปทำงาน ไม่อยากไปเรียนหนังสือ ไม่อยากจะทำหน้าที่ของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะซิเห็นประมาณนั้น นะ เป็นอะไรเนาะเดี๋ยวขอเปิด ไพ่ ชุดอื่นดู ซิสรู้สึกว่าเขาเหนื่อยกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนี้นะคะ ในลักษณะที่ว่าไม่รู้ทำอะไรไปเพื่ออะไร เพราะอะไรนะ ไม่ว่าจะตื่นเช้าไปทำงาน หามรุ่งหามค่ำหรือตรากตรำเรียนหนังสือ หาเงินใดๆ เขารู้สึกว่าชีวิตมัน lost เหลือเกินนะ ต้องทำตามแพทเทิร์นเดิมๆที่โลกใบนี้คาดหวังกับเขา หรือมันต้องทำตามสิ่งที่ เหมือนกับมันจะต้องมีต้องเป็นต้องไปต้องกินต้องใช้อะไรแบบนั้นนะคะ โดยที่เขารู้สึกว่าเขา lost คุณค่าของตัวเองหรือ lost เป้าหมายในชีวิตนะ ซิสรู้สึกว่าสภาวะเนี้ยเขาดำดิ่งสุดๆนะ ดำดิ่งสุดๆจนถึงจุดที่แบบตื่นรู้ นะคะ มันรู้สึกได้อย่างนั้นเลยว่าเขาดำดิ่งกับอารมณ์ เขาดำดิ่งกับความเจ็บปวด ที่ มันดูมันว่างเปล่านะคะ ว่า พยายามทุกวันนี้ไปเพื่ออะไร แล้วอารมณ์ความรู้สึกของเขา มันขึ้นมากวนใจว่าเฮ้ยนี่มันใช่เหรอ กับวิถีชีวิตแบบนี้ที่ฉันกำลังดำเนินชีวิตอยู่ มันเพื่อสิ่งนี้เหรอ และ อาจจะมีสภาวะซึมเศร้าได้นะคะ ในพลังงานตรงนี้ แล้วก็ สามารถจะเป็นจุดที่ทำให้เขาตื่นรู้ขึ้นมาได้ กับปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่ ความบาดเจ็บหรือความมีคอนฟลิกต์ในอารมณ์ในความคิด หรือความจริงที่เขาเผชิญอยู่กับ เขารู้สึกว่ามันเริ่มไม่จริงอีกต่อไปอะไรแบบนั้นนะคะ มันเริ่มจะไม่จริงอีกต่อไป และซิสมีความรู้สึกว่าการที่เขามาพบคุณ การที่เขาได้มารู้จักคุณ คุณเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไร ตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้เขาตื่นรู้เร็วขึ้นนะคะ มีครอบครัวของหงส์ขึ้นมานะ หงส์ที่มันเหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นคู่ เป็นจิตวิญญาณที่เคียงคู่ ความละมุนละไม ความสวยงามในความรักความสัมพันธ์นะคะ และเหมือนกับว่า vibration ของคุณจิตวิญญาณของคุณสื่อสารกับเขานะคะ ว่า เขาอาจจะเจอคุณแล้วเขารู้สึกกลัว หรือรู้สึกว่า มันมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมในชีวิตเขาเกิดขึ้นนะคะ ซิสรู้สึกแบบนั้นนะ และมันก็อาจจะเป็นสภาวะของคู่ทวินเฟลมก็ได้นะคะ ณ ตรงนี้ที่ซิสสัมผัสได้นะ แล้วยังไง แล้วยังไง codependency คุณมีปัญหานะ เกี่ยวกับเรื่องของการพึ่งพิงทางอารมณ์ ในความรักในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น และเป็นไปได้เลยถ้าซิสพูดถึงเรื่องของ Twin Flame ถ้าคุณมาดูคุณเป็นฝ่ายหญิงหรือเป็นคนที่มีพลังงาน feminine เยอะกว่า masculine นะคะ มันเกิดสภาวะของเวลารักใครและคุณกลัวที่ จะเสียเขาไปนะคะ คุณพยายาม กอด เก็บความรักนี้เอาไว้กับตัวเพื่อให้คุณรู้สึกมั่นคงปลอดภัย และรู้สึกว่าได้รับความรักเต็มที่นะคะ และการที่คุณมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เข้มข้นในเรื่องของพลังงานที่น่าจะเป็น twin flame ได้ เพราะว่าคุณเข้าไปเปลี่ยนโลกของเขา คุณเข้าไปเปลี่ยนความจริงในชีวิตของเขาหลายๆเรื่องนะคะ ว่าเขาดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยเพื่ออะไร เพราะอะไร และคำที่ว่าเราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กันเนี่ย มันเป็นสภาวะของ The Runner นะคะ ที่หนีความรักครั้งนี้ เพราะว่า เขามาเพื่อสอนคุณเช่นกัน หรือคุณเองก็มาเพื่อสอนเขาเช่นกันว่ารักด้วยหัวใจโดยที่ไม่ใช่ รักด้วยสมองเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เพราะว่า masculine ก็มักจะ คิดวิเคราะห์ชีวิตผ่านทางเหตุและผลหรือการกระทำใดๆที่ based on หรือที่มีพื้นฐานอยู่บนโลกของ ตรรกะ ความจริงของชีวิตหรือโลกสามมิติอะไรแบบนี้นะคะ ที่มันสามารถจับต้องมองเห็นได้แต่ หาได้เป็นเช่นนั้นไม่นะคะ ความจริงในโลกใบนี้มันมีอีกหลายหลายมิตินะ ที่คุณลุงสนที่บอกว่าความจริงมีหนึ่งเดียวนะคะ แต่ซิสคอบอกว่าความจริงมีหลายระดับนะคะ มีหลายระดับ ระดับตื้น ระดับกลาง ระดับลึก หรือความจริงมีหลายมุมมองขึ้นอยู่กับว่าใครมองมุมไหน มันก็มีความจริงที่แตกต่างกันไปได้ด้วยค่ะ โอเค หวังว่าคุณจะเข้าใจเนาะซิสรู้สึกว่า คลิปนี้เหนื่อย <laughs> มีความเหนื่อย พลังงานไม่เบาๆนะ ไพ่สองใบนี้ซิสขอดูชัดๆ ซิสมองว่านะ คุณต้องดูใจตัวเองหรือดู อารมณ์ตัวเองให้ชัดเจนนะคะว่า ตรงเนี้ย ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยความรักที่เกิดขึ้นตรงนี้และความคิดถึงที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย คุณคิดถึงเขาเพราะอะไร คุณรู้สึกโหยหาเขาเพราะอะไร ในเวลาที่คุณอยู่ใกล้ชิดกันนะคุณรู้สึกว่ามันมีความสุขสุดสุดเหมือนคู่ ที่แบบเฮ้ยมัน เกิดขึ้นแล้วจริงๆในชีวิตของฉันเหรออะไรอย่างงี้นะคะและพอเขาหายไปคุณรู้สึกว่า โลกนี้มันดูพังทลายไปเพราะว่าคุณเกิดสภาวะ codependency เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้นะคะการพึ่งพิงทางอารมณ์เมื่อคุณ healing ตัวเองได้หรือคุณปลดปล่อยความรู้สึกกลัวที่จะมีความรักหรือความรักที่มันต้องครอบครองมันถึงจะทำให้คุณรู้สึก secure หรือรู้สึกมั่นคงปลอดภัยนะคะคุณต้อง healing issue นี้นะคะคลิปนี้ออกมาบอกคุณได้แบบนั้นและใดๆเมื่อคุณ healing ได้เนี่ยคุณจะรู้สึกมั่นคงปลอดภัยไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มีเขาก็ตามและคุณจะเริ่ม เห็น ว่าชีวิตเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปมีครอบครัวได้มีเงินได้มีฐานะได้ manifest ได้หรือแม้กระทั่ง manifest โอกาสใหม่ๆความรักใหม่ๆ จากอาจจะเป็นจากคนคนเดิมที่มาในรูปแบบใหม่ก็ได้นะคะวันนี้ซิสมีมาฝากประมาณนี้ค่ะชอบกดใช้ใช่ <laughs> ใช่กดแชร์อารมณ์นั้นนะคะหรือสมัครสมาชิก support Channel นี้ด้วยนะคะและทัก LINE @thesis เข้ามานะคะรับ e-book ฟรีนะคะเอาไป healing ตัวเองจัดการตัวเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะวันนี้ซิสไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ